โรงเรียนบ้านมหิงสาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้อาศัยวัดเป็นสถานที่สอนอยู่ก่อนหน้านั้น คือวัดมหิงสาราม จึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมโรงเรียนบ้านมหิงสาราม จึงมีชื่อเดียวกันกับวัดมหิงสาราม โรงเรียนตั้งอยู่บ้านหนองควายอีน้อย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเมืองทุ่ง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มีประชากร เก้าร้อยสี่สิบหกคน
มีจำนวน สองร้อยสามสิบ ครัวเรือน
ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาเจนังปสาสติ ปัญญาเป็นเครื่องปกครองตน คำขวัญโรงเรียน เรียนดีสุภาพเรียบร้อย อัตลักษณ์โรงเรียน แต่งกายดี วจีเสนาะ บ่มเพาะกตัญญู เรียนรู้การออกกำลังกาย มีจำนวนนักเรียน หกสิบ คน มีจำนวนครูและบุคลากร เจ็ด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางเทียมรักษาธรรม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจุดแข็งและประเด็นท้าทายดังนี้ ในด้านบุคลากรที่มีความพร้อม นางสาวสุภักดิ์สุตันทวงศ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวศิริลักษณ์วังหนองว่า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครูชำนาญการพิเศษ นายธนากร ลานรอบ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสาวสิรินภาพัฒโท รับผิดชอบกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นายพรทวีศรีประสาน ธุรการโรงเรียน และนางสาวดวงเดือนทองน้ำเที่ยง ผู้ช่วยครูรายเดือน โรงเรียนแก้ไขการขาดแคลนบุคลากร โดยการจัดการเรียนการสอนแบบควบชั้นเรียน จุดแข็งและประเด็นท้าทายของโรงเรียนบ้านมหิงสาราม ในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้งสี่กลุ่มสาระวิชา ได้ผลการพัฒนาการของนักเรียน อยู่ในระดับ เอ บวก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพ เด็กหญิงอิสระนันท์ สนามพล ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ในการแข่งขันเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนร่วม จุดแข็งและประเด็นท้าทายในด้านการจัดการศึกษาประถมวัยของโรงเรียนบ้านมหิงสาราม ได้ผ่านการประเมินความยั่งยืนและความต่อเนื่อง รางวัลโรงเรียนบ้านวิทยาศาสตร์น้อยรุ่นที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านมหิงสาราม ได้จัดการศึกษามุ่งให้ผู้เรียนมีฐานสมรรถนะตามมาตรฐานการศึกษาชาติ รองรับการเป็นประชากรที่มีคุณภาพในสังคมโลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และทักษะที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและมีความรู้เท่าทัน